ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็ยังอยู่กันในทางด้านของยูฟ่าเนชั่นลีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีให้ท่านเนี่ยสามคู่นะครับอันยังจะเต็มกับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับสามคู่วันนี้ประกอบไปด้วยนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของฟินแลนด์เจอกับมอนเตเนโกรนะครับคู่ที่สองเป็นทางด้านของเยอรมนีครับเจอกับอังกฤษคู่นี้น่าสนใจครับ สนุกแน่นอนนะครับแล้วก็คู่ที่สามครับเป็นทางด้านของอิตาลีเจอกับฮังการีนะครับทีมร่วมกลุ่มเยอรมนีกับอังกฤษนะครับ จะเป็นยังไงนั้นครับมาติดตามกันดูได้นะครับสำหรับเหล่าร้อยหลานะครับผม เยอรมนีกับอังกฤษวันนี้นอนดึกกันแน่นอนครับสนุกแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับคู่ในฝันของใครหลายคนนะครับ คู่แรกครับเป็นทางด้านของฟินแลนด์นะครับเจ้าบ้านเนี่ยเปิดราคาที่ครึ่งลูกกับมอนเตเนโกรนะครับคู่ที่สองเป็นทางด้านของเยอรมนีต่อแค่ราคาเสมอครับกับทีมชาติอังกฤษ แล้วก็คู่สุดท้ายครับอิตาลีนะครับจะคืนฟอร์มได้หรือไม่นะครับต่อฮังการีถึงลูกครึ่งนะครับฮังการีเนี่ยชนะอังกฤษมาแล้วนะครับผมในนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ กำลังใจเต็มเปี่ยมเลยนะครับวันนี้อิตาลีจะ เอาฮังการีลงหรือไม่นะครับก็ต้องไปติดตามกันดูนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปกันที่บทวิเคราะห์กันต่อนะครับ ฟินแลนด์กับมอนเตเนโกรนะครับที่เฮลซิงกินะครับโอลิมปิกสเตเดียมนะครับ เป็นทางด้านของภาษาฟินแลนด์นะครับเป็นเฮลซิงกินนะครับแล้วก็ โอลิมเปียสสเตดงนะครับ อุณหภูมิ สิบสาม องศานะครับ เตะกัน ห้าทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับในรอบหลายปีเลยนะครับ ตารางคะแนนนะครับลีก บี กลุ่มที่สามนะครับมอนเตเนโกรเป็นทีมนำนะครับชนะทางด้านของโรมาเนียมาก่อนนะครับได้สามแต้มสำคัญมานะครับที่เหลือเนี่ยเป็นทางด้านของการเสมอกันของบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนานะครับกับฟินแลนด์นะครับที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ได้คนละหนึ่งแต้มครับตอนนี้มอนเตเนโกรเป็นจ่าฝูงนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ ผลงานที่ผ่านมาครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างฟินแลนด์นะครับเสมอกับบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนามาครับ หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้ให้กับฝรั่งเศสในเวิลด์คัพ qualify ครับ สองศูนย์ ชนะบอสเนียมานะครับ สามหนึ่ง ชนะคาซัคสถานมา สองศูนย์ ครับแพ้ยูเครน สองหนึ่ง ชนะทางแพ้ทางด้านของฝรั่งเศสมา สองศูนย์ นะครับ ผลงานฟินแลนด์ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทางด้านของมอนเตเนโกรครับนัดล่าสุดชนะโรมาเนียมา สองศูนย์ นะครับ ในคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับแพ้ตุรกีนะครับ สองหนึ่ง ตุรกีก็เปลี่ยนชื่อประเทศแล้วเป็นตุรเคียนะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับเสมอกับเนเธอร์แลนด์ครับ สองสอง แพ้นอร์เวย์นะครับ ส องศูนย์ ชนะยิบรอลตาร์นะครับ สามศูนย์ แล้วก็เสมอกับลัตเวียครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านของมอนเตเนโกร หกนัดก็แพ้สองนัดนะครับทางด้านของฟินแลนด์หกนัดแพ้สามนัดนะครับฟินแลนด์ในบ้านครับแพ้ถึงสี่นัดครับชนะได้นัดเดียวเท่านั้นชนะคาซัคสถานหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนัดล่าสุดเสมอบอสเนียนะครับ ที่เหลือแพ้ฝรั่งเศสแพ้ยูเครนแพ้เบลเยียมนะครับในบอลยูโรแพ้รัสเซียนะครับในยูโรทางด้านของมอนเตเนโกรครับนับเฉพาะเกมเยือนนะครับ ในคัดเลือกบอลโลกเนี่ยแพ้นอร์เวย์ครับ สองศูนย์ ชนะยิบรอลตาร์มา สามศูนย์ แพ้เนเธอร์แลนด์ สี่ศูนย์ นะครับเสมอตุรกี สองสอง แล้วก็ชนะลัตเวียครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ สกอร์สูงต่ำกันบ้างครับ คู่นี้ครับ ลงกันมาทั้งหมดเนี่ยสิบสองนัดนะครับ เก้านัดของฟินแลนด์นะครับยิงเกิน หนึ่งจุดห้า ลูกนะครับ ทางด้านของ มอนเตเนโกรนะครับลงมาสิบเอ็ดนัดนะครับเก้านัดเกิน หนึ่งจุดห้า ลูกนะครับไปดูกันที่ สองจุดห้า บ้างครับ สองจุดห้า ฟินแลนด์ไม่ไม่ผ่านนะครับฟินแลนด์เนี่ยต่ำกว่า สองจุดห้า ถึง เก้า นัดนะครับส่วนมากจะอยู่ที่สองลูกนะครับทางด้านของมอนเตเนโกรอยู่ที่เจ็ดนัดนะครับแสดงว่า สองจุดห้า มอนเตเนโกรยังผ่านอยู่นะครับ ถ้าสูงต่ำนัดนี้นะครับถ้าอยู่ที่สองลูกหรือสองลูกควบนะครับก็อาจจะมีลุ้นที่จะเป็นสกอร์สูงนะครับผมสำหรับคู่นี้ที่เจอกันนะครับ ผลงานทีมก็ค่อนข้างดีนะครับทางด้านของ มอนเตเนโกรที่ผ่านมานะครับปลุกเร้าลูกทีมได้ครับเอาชนะทางด้านของโรมาเนียมาได้นะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของฟินแลนด์นะครับต่อที่ครึ่งลูกนะครับ เหลาร้อยหลามองว่าครับคู่นี้เนี่ยเจ้าบ้าน เล่นดีก็จริงครับแต่ทีมแกร่งอย่างมอนเตเนโกรมีตัวเก่าหลายคนนะครับ ให้รองที่มอนเตเนโกรครับครึ่งลูกครับ ทีมเยือนน่าจะแบ่งแต้มออกจากฟินแลนด์ได้นะครับสำหรับคู่แรกกันในวันนี้ครับ ไปตอนที่คู่ที่สองครับคู่ยักษ์ใหญ่ของเรานะครับ เยอรมนีครับกับอังกฤษนะครับที่อาริอันอารีนาอุณหภูมิสิบเอ็ดองศาครับท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยครับเตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับนอนดึกอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ คู่นี้เจอมาหลายครั้งนะครับสามครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านของอังกฤษชนะมานะครับในยูโรเนี่ย สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเยอรมนีชนะได้ในเวิลด์คัพนะครับปี สองพันสิบ ใน สี่หนึ่ง ย้อนไปปี สองพัน นะครับเป็นยูโรในอังกฤษชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ตารางคะแนนของกลุ่มนี้ครับ เป็นลีก เอ กลุ่มที่สามนะครับ ฮังการีทีมนำครับเพิ่งเอาชนะอังกฤษมาได้ครับอังกฤษหล่นไปอยู่บ๊วยนะครับเยอรมนีเสมอกับอิตาลีเยอรมนีอยู่ที่สองนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับเพิ่งเสมอกับอิตาลีมานะครับในเนชั่นลีกนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่เหลือเนี่ยชนะรวดนะครับชนะอาร์เมเนีย สี่หนึ่ง ชนะลิเกนสไตน์ เก้าศูนย์ ชนะมาซิโดเนียเหนือนะครับ สี่ศูนย์ ชนะโรมาเนีย สองหนึ่ง ชนะไอซ์แลนด์นะครับ สี่ศูนย์ ทางด้านของอังกฤษบ้างครับเพิ่งแพ้ฮังการีมานะครับช็อกแฟนบอลทั่วโลกเลยนะครับเรียกกันว่ารถผ้าป่าคว่ำเลยนะครับ แพ้ฮังการีมา หนึ่งศูนย์ ครับที่เหลือเนี่ยชนะซานมาริโน สิบศูนย์ ชนะอัลเบเนีย ห้าศูนย์ นะครับเสมอฮังการี หนึ่งหนึ่ง นะครับ ชนะอันดอร่า ห้าศูนย์ แล้วก็เสมอกับโปแลนด์นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ทางด้านของอังกฤษก็เป็นบอลเหมือนจะแพ้ทางทางด้านของฮังการีโปแลนด์นะครับ แถบแถบที่แยกตัวออกจากโซเวียตนี่แหละครับ อังกฤษเนี่ยค่อนข้างจะแพ้ทางนะครับ ทางด้านของเยอรมนีครับนับเฉพาะเกมในบ้านครับสถิติเนี่ยชนะลิเคนสไตน์มา เก้าศูนย์ นะครับชนะโรมาเนีย สองหนึ่ง ชนะอาร์เมเนีย หกศูนย์ เสมอฮังการีครับในยูโรเนี่ย สองสอง แพ้มาซิโดเนียเหนือนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะไอซ์แลนด์ สามศูนย์ ในบ้านนะครับทางด้านของอังกฤษนับเฉพาะเกมเยือนก็เพิ่งแพ้ให้กับฮังการีมานะครับ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะซานมาริโนถึง สิบศูนย์ ชนะอันดอร่า ห้าศูนย์ เสมอโปแลนด์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ชนะฮังการีได้ถึง สี่ศูนย์ นะครับในคัดเลือกบอลโลกแล้วก็เสมอกับอิตาลีนะครับในบอลยูโรนะครับปี สองพันหนึ่ง เนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาดูสกอร์สูงต่ำกันบ้างครับ สิบห้า นัดของฮังการีครับเกิน หนึ่งจุดห้า ถึง สิบสาม นัดนะครับ สิบแปด นัดของอังกฤษเกิน หนึ่งจุดห้า ถึง สิบสี่ นัดนะครับ สองจุดห้า สกอร์โอเวอร์ฮังการียังมีเยอะกว่าอังกฤษนะครับถึง สิบ นัดนะครับจาก สิบห้า นัดนะครับ สองจุดห้า ของอังกฤษนะครับเกินอยู่ แปด นัดจาก สิบ นัดนะครับ ก็ มาตรฐานทีมยังมาตรฐานการยิงประตูยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะครับทางด้านของอังกฤษนะครับที่เหลือเกิน สามจุดห้า เนี่ยก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับแต่ยังไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโอเวอร์ สามจุดห้า ลูกเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยอยู่กันที่ สองจุดห้า ถึง สาม ครับ ของคู่นี้นะครับ ถ้าเป็นโอเวอร์ สามจุดห้า อาจจะเป็นสกอร์ต่ำได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ คู่นี้ครับ ทางด้านของเยอรมนีนะครับ ทางด้านของเยอรมนีนะครับเป็นฝ่ายราคาต่อมาที่ราคาเสมอนะครับกับอังกฤษ เราร้อยหลามองว่าครับโมเมนตัมถ่ายเทไปทางด้านของอังกฤษมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่อังกฤษครับราคาปอปอหรือราคาเสมอได้นะครับผมในคู่ที่สองกันแบบนี้ครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่ร่วมกลุ่มอังกฤษกับเยอรมนีนะครับ อิตาลีครับเปิดบ้านรับการเยือนของฮังการีนะครับวันนี้ย้ายกันไปเตะที่ ออโรเกลนะครับสเตเดียมดิโน มานูซี่นะครับอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาค่อนข้างร้อนนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเหมือนกันครับผม ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับวันนี้นะครับ ย้ายไปที่ซิเซนานะครับ อิตาลีนะครับจากบูดาเปสต์เดินทางไปก็หกร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ตารางคะแนนอัปเดตนะครับฮังการีนำนะครับสามคะแนนเยอรมนีอิตาลีคนละหนึ่งคะแนนที่เสมอกันมาอังกฤษก็อยู่บ๊วยนะครับ ผลงานของอิตาลีก่อนครับหกนัดหลังนะครับแปลกใจกันหน่อยนะครับผลงานไม่ค่อยดีเลยนะครับเพิ่งเสมอกับเยอรมนีมาที่เหลือเนี่ยแพ้อาร์เจนตินามา สามศูนย์ แพ้มาซิโดเนียเหนือมา หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอไอร์แลนด์เหนือ ศูนย์ศูนย์ ครับเสมอสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะทางด้านของเบลเยียมมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับในเนชั่นลีกทางด้านของฮังการีครับ ผลงานดีมาสามนัดติดแล้วนะครับชนะอังกฤษ หนึ่งศูนย์ ชนะโปแลนด์ สองหนึ่ง ชนะซานมาริโน สี่ศูนย์ นะครับเสมออังกฤษ หนึ่งหนึ่ง นะครับที่แพ้หกนัดหลังเนี่ยแพ้แค่นัดเดียวแพ้อัลเบเนียนะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะอันดอร่าสองประตูต่อหนึ่งครับฮังการีฟอร์มค่อนข้างดีนะครับเวลาเจอทีมใหญ่ ผลงานในบ้านครับทางด้านของอิตาลีนะครับหกนัดเนี่ยแพ้ถึงสามนัดนะครับ เสมอเยอรมนีนัดล่าสุดนะครับแพ้อาร์เจนตินา สามศูนย์ นะครับ แพ้มาซิโดเนียเหนือ หนึ่งศูนย์ เสมอสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง ครับชนะเบลเยียม สองหนึ่ง แพ้สเปน สองประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของฮังการีครับผลงานนับเฉพาะเกมเยือนหกนัดหลังแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ชนะโปแลนด์ สองหนึ่ง นะครับเสมอกับ อังกฤษนะครับ หนึ่งหนึ่ง แพ้อัลเบเนียนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอเยอรมัน สองสอง นะครับแล้วก็ ชนะอันดอร่า สี่หนึ่ง ชนะซานมาริโน สามประตูต่อศูนย์นะครับ สกอร์สูงต่ำนะครับทั้งอิตาลีแล้วก็ฮังการีนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ผ่านแน่นอนครับ อิตาลี ยี่สิบ นัดนะครับ สิบห้า นัดเนี่ยเกิน หนึ่งจุดห้า นะครับทางด้านของฮังการีเกิน สิบเอ็ด นัดนะครับจาก สิบสี่ นัด สองจุดห้า นะครับยังไม่ผ่านกันนะครับแต่มีทางด้านของฮังการีนะครับผ่านอยู่นะครับ เก้า นัดจาก สิบสี่ นัดนะครับทางด้านของอิตาลีเนี่ยเจ็ดนัดจาก ยี่สิบ นัดนะครับ สามจุดห้า ไม่มีใครผ่านนะครับเพราะว่า under เนี่ยเยอะกว่านะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยอยู่ที่สองลูกนะครับถึง สองจุดห้า ลูกนะครับผมในคู่นี้นะครับ ผลงานฟอร์มนะครับส่วนมากเอ็นเอียงมาทางด้านของฮังการีนะครับแต่ราคานะครับทางวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านอย่างอิตาลีเนี่ยต่อมาที่ลูกครึ่งเลยนะครับค่อนข้างจะแพงนะครับสำหรับบอลแบบนี้นะครับ แต่เจ้าบ้านอิตาลีต้องเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาให้ได้นะครับแล้วก็ต้องดูนะครับลุ้นตัวจริงว่าวันนี้ตัวจริงจะใครจะลงสนามกันได้บ้างครับ ย้ายถึงกับย้ายสนามเตะกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ของอิตาลีสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแต่เหล่าร้อยหลามองว่าครับอิตาลีวันนี้เนี่ย เปิดราคามาค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็ต้องดูตัวผู้เล่นแล้วก็ขวัญและกำลังขวัญและกำลังใจของผู้เล่นนะครับว่าจะผ่านได้หรือไม่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเสี่ยงไปที่กดตามราคานะครับเหล่าร้อยหลาให้ต่อที่อิตาลีลูกควบลูกครึ่งนะครับหรือลูกครึ่งนะครับหรือใครได้หนึ่งลูกเต็มก็จัดไปนะครับผมครบจบทั้งสามคู่นะครับสำหรับวันนี้ทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ คู่แรกครับรองมอนเตเนโกรที่ครึ่งลูกนะครับคู่สองรอง อังกฤษนะครับที่ราคา ปปหรือราคาเสมอนะครับคู่สามต่อที่อิตาลีนะครับลูกครึ่งหรือลูกควบลูกครึ่งหรือหนึ่งลูกนะครับผมครบจบทั้งสามคู่สำหรับวันนี้ครับ ขอให้ขอให้ทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยนะครับหลังจากเมื่อคืนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย แจ้งไปแล้วก็สกอร์เนี่ยโอ้โห สวยงามมากนะครับที่ให้กันไว้สองคู่นะครับรองโครเอเชียแล้วก็ต่อที่เดนมาร์กนะครับกินเต็มกันทั้งสองคู่นะครับ ในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีเช่นเคยนะครับรับทรัพย์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้นะครับ เหลาร้อยหลาขออนุญาตลาไปก่อนนะครับติดตามกันได้ช่องทางของ YouTube Channel ครับเหลาร้อยหลาแล้วก็ทักทายกันมาได้ครับช่องทาง ไลน์ แอดนะครับ มี วี ไอ พี นะครับแล้วก็ทัศนะฟุตบอลแล้วก็ทีเด็ดฟุตบอลให้ท่านทุกวันนะครับสำหรับ ไลน์ แอดของเรานะครับเหลาร้อยหลาครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ